ปัาดีค่ะชื่ออะไรคะมาสนัยครับถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะเชี่ยพังวะทำอาชีพอะไรอ่ะผมเป็นกราฟิกครับทำงานนิบสีชั่วโมงครับรวงการฟรีแลนซ์มันโหดอะครับลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเลทโทรทีวัดที่วัดมีไวไฟปะวะมึงจะไปทำยีย้อะไรกูต้องส่งงานจาก,<ไ>กที่นี่วะเซิร์ฟเวอร์ วัดแก้วกิ่งกุฏิหนึ่งไวไฟอืนนี่คุณโคจะไม่นอนเลยอะหมอรู้ได้ไงครับมองตาก็รู้แล้วคุณเขินทำไมเนี่ยมึงหยุดเงือออกเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้องร้อนเหรอคะหืมโอเคค่ะเป็นอะไรมาคะมันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอเ็าเป็นว่าหมอขอสี่อย่างอย่างแรกต้องทานยาให้คบไอหายาสลบช้าง สอง,งดอาหารทะเลทั้งหมดไอ้เฮียกุ้งสออกกำลังกาย30นาทีพี่พี่ให้หนูสอนป่ะสนอนก่อนสามทุ่มหมอนอนสามทุ่มเหรอครับผมบางทีผมคิดว่าคุณก็ณกวรตีหมอเนี่ยเจอกันเดือนหน้าบอกว่าจะดีขึ้นนะถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับอย่าเปลี่ยนเลยอยากเจอ กินไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยอกหักแล้วพี่นี่พี่ทําไม่เสร็จหรอพี่ติดหญิงมะเนี่ยช่วงเนี้ยรักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัวเจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ป่าวะไยบร้อยค่ะรู้ว่ากูชอบเขาว่ะ This แล้วมีแฟนปะถ้าไม่มีนี่ทางการแพทยแนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ This